สวัสดีค่ะ บริษัท เอ พี บ้านน้ำใสจำกัดนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่นี่เลยค่ะ ที่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย มาอยู่ที่ร้านขนมจีนแม่จำปีนะคะ มีทั้งปลีกและส่งนะคะ วันนี้เรามาทำระบบน้ำ น้ำดื่มแล้วก็น้ำใช้ให้กับคุณลูกค้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ นะคะ เรามาดูระบบน้ำใช้นะคะ บริษัท เอ พี บ้านน้ำใสจำกัดนะคะ เราได้ทำการเปลี่ยนสารกรองให้กับคุณลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งคุณลูกค้าได้ซื้อเครื่องกรองจากท้องตลาดไปนะคะ เครื่องกรองท้องตลาดจะเป็นหินกรวดทรายนะคะ แต่ทางบริษัทของเราได้ทำการเปลี่ยนสารกรองให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางบริษัทจะบรรจุถุงนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ สารกรองของบริษัทโดยตรงเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูโรงผลิตขนมจีนนะคะ นี่เป็นแป้งขนมจีน ที่เรามาทำระบบน้ำดื่มนะคะ เป็นน้ำดื่ม อาร์ โอ นะคะ น้ำดื่ม อาร์ โอ เพื่อที่จะปั่นแป้งขนมจีน เดี๋ยวเราจะ ทำการติดตั้งเครื่องกรองน้ำดื่มนะคะ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่ม อาร์ โอ หนึ่งร้อยห้าสิบ จี นะคะ ในการผลิตน้ำ ถังกรองน้ำนะคะ เป็นเครื่องกรองน้ำดื่ม อาร์ โอ หนึ่งร้อยห้าสิบ จี จะผลิตน้ำได้ หกร้อย ลิตรต่อวันนะคะ และแต่คุณลูกค้าจะเลือกเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ จี หรือว่า สามร้อย จี หกร้อย จี นะคะ แล้วแต่ แล้วแต่การผลิตน้ำนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้ ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ศูนย์หกสี่ ห้าสี่ห้า แปดหกห้าสี่ ค่ะ